ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมาฟังข่าวสารข่าวเช้าฟุตบอลกันนะครับ ในวันนี้ เมื่อคืนตี 3ที่ผ่านมานะครับ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดเก็บตกนะครับ ก็ เป็นนัดที่ 15 ของฤดูกาลนะครับ เป็นวูฟแฮมตัน นะครับ หมาป่านะครับต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือว่าปีศาจแดงนะครับ โอเค มาดู line up กันเลยนะครับ ทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แซมจอห์นสโตนนะเฝ้าเสาแล้วก็เซนเตอร์ 3 ตัวนะมอสเคล่านะครับ อักมาดูนะครับ จอติโกเมสแล้วก็ 4 กองกลางนะครับ ก็เป็นอันเดรนะครับ แลนชอปแล้วก็ กลางตัวรุกนะครับ 2 ตัวบนนะครับ เป็นจอห์น อาริสนะครับ แล้วก็ เบลเลงด้านะครับ หน้าเป้าเป็น จอแกนสตัน ลูซันนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนยูไนเต็ดเองก็มี เฝ้าเสานะครับ ซันนี่ลาเมงนะครับ ถามเซนเตอร์แบ็กมีลูกชอนะครับ ไอเดนเฮเวนแล้วก็ นาเซมาซาอุยนะครับ วิงแบ็กเดียโก้ดันโลนะครับบูโน่เฟรนเดสนะครับผมบอกว่าเกมนี้ เด็ดสุดๆครับ แล้วก็คาเซมิโร่นะครับอามาเดียโร่นะครับวิงแบ็กขวา 2 กองกลาง นะครับ ตัวรุกด้านบนก็จะเป็นเมสันเมาส์แล้วก็ ไบอันเอมโบโมนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นมาริอุสคุนย่านะครับ ก็มาระบบ 3-4-2-1 เหมือนกันทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็ โอเคเริ่มเกมมานะครับ ทั้ง 2 ทีมก็ ผลัดกันแลกนะครับ จนมาถึงนาทีที่นะครับ 25 นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสอีกแล้วนะครับ โอ้โห ยิง เป็นตัวแบกของยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้ โดยมาริอุสคุนย่าแอสซิสต์ให้นะครับ ตอนแรกนะครับบอลจับบอลนะครับ ก็คือวิ่งเลยบอลไปแล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนเจ้าตัวตั้งหลักแล้วก็ลุกขึ้นมาได้นะครับ พยายามเล่นต่อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ1ไลค์1ไลค์นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ เกือบจะเสียบอลแล้วครับบรูโน่แต่ว่ายังลุกขึ้นพยายามลุกขึ้น เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พยายาม ดีดด้วยปลายเท้านะครับเข้าไปนะครับ ตอนแรกติดเซฟประตูนะครับ แต่ว่าก็ยังเด้งเข้าไปก็ทำให้ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0ครับ ในนาทีที่ 25 สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อฟังข่าวสารฟุตบอลเช้านี้กันนะครับ แต่นะครับ ก่อนหมดเวลานะครับวูฟแฮมตันนะครับ ได้ประตูตีไข่แตกนะครับจาก กองหน้าตัวเป้าของเขานะครับ ก็ไล่มาเป็น1-1ครับก่อนจบครึ่งแรกโอ้โหโมเมนตัมจะเปลี่ยนมา หาเจ้าบ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่า สวัสดีทุกคนนะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่กดไลค์หน่อยนะครับผมฝากกดไลค์หน่อยนะครับดูจากที่ไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ยูไนเต็ดมีทีเด็ดครับเมื่อคืน โมเมนตัมนะครับเริ่มเข้าทางเจ้าบ้านแล้วจบครึ่งแรกตีไข่แตกได้นะครับเริ่มครึ่งหลังมานะครับ แค่6นาทีเท่านั้นนะครับ ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเดียโก้ ดัลโลเนาะ เป็นกองกลางของยูไนเต็ดนะครับตัดบอลได้นะครับแล้วก็เดียโก้ ดัลโลนะครับได้ตะลุยขึ้นมา ส่งให้ไบรอัน เอมโบโมนะครับโอ้โหลูกนี้ยิงเข้าไปสวยสุดยอดจริงๆนะครับก็ขึ้นนำ2-1นะครับยูไนเต็ดได้เฮอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ แฟนๆผีแดงเริ่มมีความหวังแล้วนะครับไม่รู้ว่า แฟนยูไนเต็ดคนนั้นที่ว่าบนไว้บอกว่า จะตัดผมจนกว่ายูไนเต็ดจะชนะ5เกมติดนะครับ ตอนนี้ก็ลองเริ่ม นับหนึ่งกันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากนั้นแค่ไม่นานนะครับ ประมาณ 9-10 นาทียูไนเต็ดได้เฮอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสโอ้โหต้องว่าเกมนี้เด่นสุดๆนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ ตัก ให้ลูกนี้นะครับ เมสันเมาส์เนาะ ยิงสวน ผู้รักษาประตูเข้าไปสุดยอดครับเป็นการเข้าทำที่ หลายมิตินะครับแล้วก็ สวยงามนะครับเมสันเมาส์ก็เช็คล้ำหน้านะครับไม่ล้ำหน้าก็ดีใจนะครับก็ขึ้นนำ3-1แล้วเรียบร้อยนะครับยูไนเต็ดมีสิทธิ์จะปิดเกมนะครับคว้า3แต้มขึ้นที่5นะครับแต่นะครับยูไนเต็ดยังไม่พอครับ นาทีที่82อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นแฮนด์บอลนะครับเซนเตอร์แบ็กของ วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับผู้ตัดสินเช็ค VAR ก็ให้ คำตัดสินเป็นลูกจุดโทษเป็นคนดีคนเดิมอยู่แล้วครับบรูโน่ เฟอร์นันด์ นะครับยิงจุดโทษลูกนี้เข้าไปประตูเดาถูกนะครับแต่ก็เซฟได้ไม่ทันเพราะว่ายิงดี เสียบมุมเลยนะครับก็ จบเกมนะครับยูไนเต็ดชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป4-1ก็ยังคงรักษาสถิติไม่ชนะใครเลยสำหรับยูไนเต็ดนะสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ15 นัดฤดูกาลนี้มี2คะแนนนะครับไม่ชนะใครเลยสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตัน ส่วนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ขึ้นมา ที่5ของตารางเรียบร้อยแล้วนะมี25คะแนนเท่ากับเชลซี แต่ว่าลูกได้เสียน้อยกว่านะครับนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับดูจากที่ไหนคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ก็ ลุ้น top four ได้สบายเลยครับตอนนี้ยูไนเต็ดนะครับ แต่ มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับเพราะว่า หัวตารางเป็นอาร์เซนอลมี 33 คะแนน ซึ่งต่างกับยูไนเต็ดแค่ 8 คะแนนนะครับ ก็มีสิทธิ์ ลุ้นแชมป์ได้นะครับ อันดับ 2 ซิตี้มี 31 คะแนนนะครับ อันดับ 3 แอสตันวิลล่า 30 คะแนน อันดับ 4 คริสตัลพาเลซ 26 คะแนนนะครับ อันดับ 5 เชลซีนะครับ อันดับ 6 ยูไนเต็ดนะครับ อันดับ 7 เอเวอร์ตัน อันดับ 8 ไบรตัน อันดับ 9 ซันเดอร์แลนด์ อันดับ 10 ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ ยินดีกับยูไนเต็ดครั้งหนึ่งที่คว้าชัยได้สำเร็จนะครับ ก็ แฟนๆเห็นตารางคะแนนก็ปลาบปลื้มแล้วก็นอนหลับฝันดีกันนะครับ โอเคมาดูสถิติในเกมนี้นะครับ ยูไนเต็ดนะครับ ยิงนะครับ 10 ครั้งนะครับ ตรงกรอบ วูฟยิง 2 ครั้งนะครับ การเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ 64% ยูไนเต็ดนะครับ 36% วูฟแฮมตัน แล้วก็ช็อต block shot นะครับวูฟแฮมตันบล็อกได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ 14 ครั้งเป็นของยูไนเต็ดนะครับ การเตะมุมนะต่างๆก็ วูฟได้เตะมุมแค่ครั้งเดียวนะครับยูไนเต็ดได้เตะมุม 9 ครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ล้ำหน้านะครับวูฟ2ครั้งยูไนเต็ด3ครั้งครับ แล้วก็ฟาวล์โอ้โหผมว่า ทั้ง2ทีมนั้นฟาวล์เยอะสุดๆนะครับวูฟ17 ครั้ง แล้วก็ยูไนเต็ด12 ครั้ง รวมกันนะ29 ครั้งนะครับ ใบเหลืองในเกมนี้นะครับวูฟแฮมตันก็จัดมา3ใบนะครับ แล้วก็ ยูไนเต็ดจัดมา2ใบนะครับ เป็นไบรอันเบอโมแล้วก็โชชัวเซิร์กเซ่เนาะที่ โดนใบเหลืองไปนะครับ ลูกนั้นที่ไบรอันเบอโมใครที่ดูสดนะครับ ก็เจ้าตัวนะวิ่งจาก ตอนนั้นยูไนเต็ดกำลังได้บุกนะครับ วิ่งลงมาช่วยนะครับ มาตัดเกมช่วย กองกลางและกองหลังของยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าไบรอันเบอโมนั้นทุ่มเทจริงๆครับลูกนี้ก็สมควรโดนใบเหลืองนะครับ เพราะว่าช่วยตัดฟาวล์นะครับ การเซฟของประตูก็วูฟแฮมตันนะเซฟได้4ครั้งนะครับ ยูไนเต็ดได้เซฟ1ครั้งก็ เป็นสถิติที่แบบสวยงามเนาะบรูโน่ เฟอร์นันเดสนัดนี้ก็โอ้โห คะแนนดีสุดๆครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ เป็นตัวแบกอย่างต่อเนื่องของยูไนเต็ดนะครับ ไม่มีนะไม่ได้ มีพี่ไว้ไม่แพ้แน่นอนนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนาะเป็นตัวแบกของจริงของยูไนเต็ดนะครับ ก็ทั้งจัดไปเมื่อคืนนะครับ ยิง1นะครับ ยิง2จ่าย1นะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็น่าจะเป็น man of the match ของยูไนเต็ดเลยแฟนๆยูไนเต็ดนะครับให้ใครเป็น man of the match ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ หรือจะให้ ไบอันเบโมหรือ มาริอุสคุนย่าเป็น man of match ลอง คอมเมนต์กันมาดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับรีวิวไว้ ส่วน คืนนี้ก็มีข่าวมาฝากนิดนึงนะครับ มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะมีคู่บาเยิร์นมิวนิกเจอสปอร์ติ้งลิสบอนนะเที่ยงคืน 45 นาทีโมนาโกเจอกาลาตาสลายนะครับอาราตาเจอเชลซีนะครับบาร์เซโลนาเจอไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ อินเตอร์มิลานเจอลิเวอร์พูลนะครับ PSV เจอแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอสลาเวียปาร์คนะครับ ก็เที่ยงคืนถึงตี 3ติดตามชมได้ใครที่เป็นแฟนทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าสกอร์จะจบเท่าไหร่วันนี้ก็มีข่าวมาฝากประมาณนี้นะครับยินดีกับยูไนเต็ดครั้งหนึ่งคว้า3แต้มได้ นะครับขึ้นที่6ตารางเรียบร้อยครับก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อใจให้ผมอัปเดตข่าวใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย